าวลัคนาราศีกุมครับ ซึ่งมีดาวประจำตัวก็คือพระราหูนั่นเอง ที่กำลังโคจรอยู่ในเรือนการเงิน กุมอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งโคจรได้ตำแหน่งมหาอุด มีกำลังที่สูงส่งมาก และก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะอันหมายถึงเรื่องของความสำเร็จ เดือนกุมภาพันธ์นี้จึงเป็นเดือนแห่งการหาเงินหรือการสร้างรายได้โดยตรง ยิ่งตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ดาวอาทิตย์จะได้ทำการโคจรย้ายราศีไปกุมอยู่กับลัคนา ถือว่าเข้าหลักองค์เกณฑ์ พร้อมๆกันกับที่ดาวเสาร์ก็เข้าสู่หลักองค์เกณฑ์มาแล้วเป็นระยะเวลานานอยู่พอสมควรนะครับทำให้กำลังของดวงชะตาเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติ ด้วยดาวอาทิตย์และดาวเสาร์ที่กุมอยู่กับลัคนา เป็นเพราะคู่ธาตุไฟ ก็จะเป็นการเสริมกำลังให้กับลัคนาชาวราศีกุมที่เป็นธาตุลม ด้วยหลักองค์เกณฑ์ถือว่าหากมีดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัสบดีหรือดาวเสาร์ดวงใดดวงหนึ่ง โคจรมากุมอยู่กับลัคนาที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปคนหรือข้าวของเครื่องใช้ที่เกี่ยวกับคน อย่างลัคนาราศีกุมนี้ก็มีสัญลักษณ์เป็นรูปคนถือหม้อน้ำ เพราะเคราะห์ดวงนั้นที่ให้คุณอยู่แล้วก็จะให้คุณยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ณ จุดนี้เองครับ ถือว่ามีพระเคราะห์สองในสามดวงที่โคจรมากุมอยู่กับลัคนาเลยทีเดียว คือดาวอาทิตย์และดาวเสาร์ก็จะให้คุณเป็นอย่างมาก สร้างความขยันหมั่นเพียร ความมานะบากบั่นอดทน มีความฮึกเหิม มีความกระตือรือร้นที่จะสร้างความก้าวหน้าให้กับชีวิต แต่ในอีกด้านหนึ่งส่วนที่จะต้องระมัดระวังไว้ จะเกิดจากอิทธิพลที่ดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะหมายถึงเรื่องของการเจ็บป่วย จะได้ทำการโคจรย้ายราศีไปกุมอยู่กับลัคนาของชาวราศีกุม ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ การเจ็บป่วยในครั้งนี้ไม่ได้มาจากสาเหตุอื่นนะครับ จะมาจากเรื่องของการโหมงานหนักเกินไป ฉะนั้นถึงแม้ว่าเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นช่วงที่ไฟในตัวจะลุกโชน แต่ก็ไม่ควรจะหักโหมมากเกินกว่ากำลังของตนเอง เกณฑ์ชะตาของชาวลัคนาราศีกุมยังคงจำเป็นจะต้องอาศัยกำลังของพันธมิตรหรือเพื่อนฝูงรอบตัวมาช่วยส่งเสริมดวงชะตาให้มีความราบรื่นเป็นไปในทางด้านที่ดีนะครับ ด้วยอิทธิพลที่ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ หมายถึงการสื่อสารกับสังคมกำลังโคจรทำมุมจตุโกณถึงดาวประจำตัวเป็นพระเคราะห์คู่ธาตุ ในด้านของความรักครับสำหรับคนที่กำลังโสดไร้คู่ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ควรจะระมัดระวังคนที่มีเจ้าของแล้วจะเข้ามาในชีวิตของเรานะครับ เนื่องจากอิทธิพลที่ดาวอาทิตย์ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของความรัก โคจรได้ตำแหน่งปรเกษตร ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ยังคงเป็นไปในทางด้านที่ดี จนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ดาวพุธจะได้ทำการโคจรย้ายออกจากลัคนาไปกุมอยู่กับดาวประจำตัวคือพระราหู